กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MJ Sport นะครับการแข่งขันระหว่างซาอุดิอาระเบียกับทีมชาติไทยของเราในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบสาม รอบเป็นกลุ่มกลุ่ม F นะครับ นัดสุดท้าย ก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ จากผลการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยของเรานะครับท่านผู้ชมซึ่งก็เข้าเป็นอันดับที่สองของกลุ่มนะครับจะไปเจอกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับในรอบสิบหกทีมสุดท้าย ในวันที่สามสิบ มกราคมนะฮะ โดยเกมเกมนี้นะครับโอ้ยซาอุดิอาระเบียนะครับครอบครองเกมบุกได้มากกว่ามีโอกาสทำประตูได้ตั้งหลายครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยิงประตูไทยเราได้นะครับวันนี้ต้องชื่นชมนะครับ ทางผู้รักษาประตูสรานนท์อนุอินทร์ที่มีเซฟจุดโทษนะครับแล้วก็ทางฝั่งของนักเตะทุกคนเลยนะครับเล่นดีแม้จะ เป็นการปรับเปลี่ยนทั้งหมดสิบเอ็ดคนเลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นทั้งสองทีมนะครับทีมชาติไทยของเราก็คือการเล่นเกมโต้กลับนะครับที่ค่อนข้างที่จะ มีประสิทธิภาพนะครับมาทีไรนี่ได้เสียวทุกครั้งนะครับส่วน ต้องยอมรับด้วยว่าอิชิอิเข้ามาทำเกม ทีมชาติไทยของเราการต่อบอลนั้นค่อนข้าง แม่นยำเลยนะครับครอบครองบอลดีนะครับ ถือว่า มีการต่อบอลที่ทำได้ไหลลื่นนะครับแล้วก็มีโอกาสทำประตูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะอุดแบบน่าเกลียดนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถแปลงเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับเพราะโดนลิฟต์นะครับวันนี้อิชิอิคุมทีมดีนะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจของนักเตะทีมชาติไทยเลยนะครับ ส่วนทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับก็ โอ้โหขาดความคมไปนะครับหลังได้จุดโทษก็ยิงไม่เข้านะครับแต่การเข้ากำบอลก็ได้ดีมากกว่าไทยนะครับดูจากสถิติเนี่ยคือครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ มีโอกาสทำประตูหลายครั้งแต่ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูคนนี้แหละนะครับสุดๆจริงๆนะฮะสุดท้ายก็ยิงไม่ได้ โดยเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นนะครับแอดมินเนี่ยโอ้โหคือสุดๆจริงๆโคตรมันเนื่องจากทั้งสองทีมก็มีโอกาสทำประตู นะครับให้ เข้าไปซุกก้นตรงข่ายแต่ว่า วี เอ อาร์ ลิฟประตูนะครับทั้งสี่ลูกเลยส่วนไทยของเราก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับก็คือไม่เสียประตูสามเกมนะครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในศึกเอเชียนเกมเอเชียนคัพเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของ เกมนี้เนี่ยถือว่าคนดูมัน ได้อรรถรสจริงๆนะครับเล่นที่สนามที่เคยจัดฟุตบอลโลกด้วยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนหลังจบเกมก็จะมีคอมเมนต์มาให้ได้ชมกันนะครับวันนี้ แอดมินก็เลือกคอมเมนต์ที่ เป็นแฟนบอลชาวไทยนะครับ มาให้ได้ชมกันนะครับในเพจช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ เรามาดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เราเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับ สุดยอดเลยเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวันนี้สุดยอดมากครับผมนะครับ อ่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าสุดยอดมากเลยครับเชียร์และส่งแรงใจให้กับความสู้ไม่ถอยไม่ยอมแพ้และความสม่ำเสมอนะครับ เป็นการตอบแทน แรงใจของแฟนๆชาวไทยได้ดีที่สุดเลยครับอ่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนยิงจุดโทษคงกดดันน่าดูกลัวที่จะยิงเข้านะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกสุดยอดมากยอดเยี่ยมมากทัพช้างศึกนะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอก ตื่นเต้นจนนั่งไม่ติดต้องยืนเลยครับนะครับอ่าคนนี้มีเซลล์กรรมการนะครับ ผมตามพี่คนนี้ตลอดพี่แกยกธงแม่นมากครับนี่ ก็เป็นเซลไลแมนนะฮะท่านผู้ชมคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอก นัดหน้าเจอกันกับผมไทยเจออุซเบย์นะครับแล้วก็ มีคอมเมนต์ต่อไปบอกอินโดเข้าไหมนะครับก็มีคนไปตอบคอมเมนต์นะครับเข้าครับไปเจอออสเตรเลียนะครับ อินโดเข้ารอบนะครับ อ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับสารนนท์ เอ็ม วี พี นะฮะ อ่า ให้สารนนท์นะครับเป็น เอ็ม วี พี นะครับ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาบอกถ้าเกิดชนะอุซเบย์ได้นี่โอกาสไปเจอกับเจ้าภาพกาตาร์ลองนึกภาพดูคนเต็มสนามเลยนะ มันจะสนุกแค่ไหนนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาบอกมันต้องเป็นแบบนี้สิพี่น้องจะแพ้จะเสมอไม่ว่าบอลทรงดีขนาดนี้สุดยอดครับนักรบทัพช้างศึก ทรงบอลดีจริงๆยอมรับนะครับ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกไผก็ได้หน้าที่นี่มาโลดนะฮะอ่าเจอไผก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายเราเจอใครกันแน่ครับ อ่าบทสรุปเจออุซเบย์นะฮะคนนี้มาตอบให้อุซเบกิสถานในวันที่สามสิบ อ่ามกราคมนะครับ อ่าคนนี้บอกว่า อยากเจออาร์เจนตินาว่ะโอ้โหคอมเมนต์มานะครับมันคนละโซนกันนะจ๊ะ อ่าแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งขึ้นภาพนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูมีใครกันบ้างนะครับ อ่าก็จะมีทาจิกิสถานนะครับเจอ ยู เอ อี นะครับอิรักเจอจอร์แดนนะครับออสเตรเลีย เจออ่าอินโดนีเซียนะครับ ซาอุดิอาระเบียเจอเกาหลีใต้นะครับ อิรัก นะครับขออภัยอิหร่านนะครับเจออ่าอิรักแล้วก็บาห์เรนเจอ ญี่ปุ่นนะครับบาห์เรนเจอญี่ปุ่นกาตาร์นะครับเจ้าภาพนะฮะ เจอกับทางด้านของปากีสถานนะครับโหแล้วก็อุซเบย์เจอกับไทยนะครับอ่านี่คือรอบสิบหกทีมนะครับอ่าส่วนคอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่า เข้ารอบแบบหล่อๆในรอบหลายสิบปีสุดยอดไทยแลนด์แดนสยามอมรรัตนโกสินทร์อยุธยาศรีมหารามเทพนครอ่า คอมเมนต์ต่อมาบอกสุดยอดมากค่ะนะครับ คอมเมนต์นี้คือแซวบอกว่าพี่คนนี้ยกตนแม่นมากครับสู้ต่อไปไทยแลนด์เออยกยกธงแม่นจริงๆนะล้ำหน้าล้ำจริงนะล้ำแค่โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นก็ยังล้ำนะครับอ่าแล้วก็สรุปล่าสุดก็อันดับท็อปของโลกนะครับไทยก็อยู่ ขึ้นมาอันดับที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับอันดับพุ่งนะครับแซงเวียดนามแล้วนะครับตามหลังอ่าคาซัคสถานนิดนึงนะครับ นี่คือล่าสุดนะครับ อันดับโลกไทยอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่า คอมเมนต์ต่อมาบอกไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ใจฟูอ่าคนนี้บอกยินดีด้วยดีใจสุดๆเลยนะครับ คนนี้บอกสุดยอดไปเลยนะครับ อ่าคอมเมนต์นี้บอกว่าเล่นดีทั้งชุดหนึ่งและชุดสองครับสุดยอดมากครับทุกคนนะครับ อ่าคนนี้บอกว่า ชุดนี้ก็เยี่ยมจริงๆครับนะฮะคอมเมนต์นี้บอกว่าสำเร็จไปอีกขั้นไปกันต่อนะครับ แล้วก็อ่าคอมเมนต์นี้บอกสารนนท์ต้อง เอ็ม วี พี นะครับ Man of the Match แล้วล่ะนะฮะคอมเมนต์ต่อมาบอกวันนี้สุดยอดครับนะครับคอมเมนต์ต่อไปบอกสามนัดรอบแรกเข้ารอบเจอทีม ranking ดีกว่าไม่แพ้ด้วยไม่เสียประตูสุดยอดมากๆนะครับ go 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 Thailand นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหมือนว่าเราอยู่นอกในบอล เหมือนว่าอยู่ในบอลโลกเลยเพื่อนๆคิดเห็นกันไหมอ่านี่คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับต้องบอกว่าโอ้โห ทีมชาติไทยของเราสุดๆนะครับอิชิอิทำให้ทีมชาติไทยของเราแข็งแกร่งจริงๆนะฮะ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมอิชิอิโคตรเทพนะครับจะบอกให้นะฮะรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยไปเจอกับทางฝั่งของอุซเบกิสถานนะครับเอาล่ะครับคราวนี้มันแน่นอนนะครับวันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า สารนนท์นั้นเซฟจุดโทษให้กับเราไม่เสียประตูนะครับส่วนคนอื่นก็เล่นดีทุกคนเลยนะฮะปรบมือรัวๆนะครับและแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับสำหรับคอมเมนต์หลังจบเกม ทีมชาติไทยของเราเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ